การแสดงอะไรบ้าง
พบกับพี่กิตกับนักแก้ววันนี้เราสองคนอยู่ที่เออ
แล้วพิพิธภัณฑ์ของเรามีการจัดแสดงอะไรบ้างนะครับภายในอาคารหนึ่งแห่งนี้นะครับก็จะมีการจัดแสดงเครื่องบินรุ่นเก่าๆนะครับ
ท่าอากาศยานตรงนี้
เมื่อประมาณร้อยกว่า
วันนี้เรามางานวันเด็กใช่ไหม
ที่เคยประจำการใน
คนเยอะมากเลย
คนเยอะมากๆเลย
กองทัพอากาศนะครับ เราจะได้ไปเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับว่า
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าข้างในเขาจัดกิจกรรมอะไรกันบ้างเนาะ
เครื่องบินยุคแรกๆที่กองทัพอากาศได้มาประจำ
ไม่รู้วันนี้อะไรกันบ้าง
ใช่แต่ว่าตอนนี้คือคนเยอะมากนะ
การนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราไปที่อาคารสองครับอาคารอาคาร
เราจะไปดูเครื่องบินโซลัสก่อนไหม
อ่ะ
หนึ่งจะมี
อ่ะเดี๋ยวไปข้างในกันเลย
ไปดูกันเลย
ตอนนี้ก็รอตรวจอาวุธก่อนที่จะเข้าไปนะคะนู่นเครื่องบินที่น้องเบลจะไปขี่นี่ตรวจกระเป๋าอยู่นะ
เพื่อนอะไรมัน
ไม่หักครับ ได้อะไร
อืม
อ่ะไป
น้องแกนี่ ลำใหญ่
นั่นไง
ทำให้กิจเดินดีมาก
ตอนนี้เราจะเดินไปดูการแสดงเครื่องบินอยู่ตรงนู้น
เครื่องบิน วี
โอ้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 จริงๆนั่งรถก็ได้นะ แต่ว่าคิวรถยาวมาก
ใช่เสียเงินด้วย
ไม่เสียครับฟรี
แต่ว่าคนเยอะ
แต่ว่าเราตัดสินใจเดินดีกว่า เพราะว่ามันคิวมันยาวแล้วคนก็เดินเยอะ แล้วเดินก็อุ้ยเกล
เดี๋ยวระวังรถลูกระวังรถระวังรถ
อุ้ยอย่าเพิ่งเล่นส
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นมามาเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้มามา
ิ ไม่ไปเล่นที่บ้านเราลูกอืม
เดี๋ยวคลิปเลย
เดินก็ดีไปอย่างหนึ่งก็คือมันมีของขายตลอดทางเลย แต่ถ้านั่งรถก็จะไม่ได้ซื้อของกินอะไรอย่างนี้นะ
ตอนแรกก็จะไม่ชอบดีกว่าอันนี้เปิดไฟได้ด้วย
อือฮึอย่าเพิ่งเล่นนะ เดี๋ยวมันจะโดนรถเหยียบนะคะ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตไหมจ๊ะ
เรากำลังจะเข้าไปในฐานเอเลียน
โอ้โห
เอดีห้าสิบเอ็ด
เอาถ้าเราช้า
ไม่แน่ใจ
King Power ก็แจกจนหมดแล้ว เราก็จะไม่ได้ลูกบอลแม้แต่ลูกเดียว
แล้วเรามาช้า ทุกคนคิงพาวเวอร์
ตอนนี้เราช้าเราช้ามาก เราไม่น่าจะได้ลูกบอลปีนี้
โอ้ยอันนี้คือว่าน้ำไหลแต่ก็สปินบิน
ฮะ
เราเจอนี่แล้วของเล่นของเครื่องบิน
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของจริง
พี่กิ่งก็อยากได้มาก คนเยอะมาก
เดินกันอย่างหนึ่งไปลูกไปเนาะ
ตอนนี้น้องเกียวไม่ไหวแล้ว
น้องเกลเหนื่อยมาก เมื่อกี้เราเข้าไปต่อคิวรอเอาลูกบอลใช่ไหม
ใช่ ลูกบอล
เป็นไงมั่ง
ร้อยปี
เป็นลมเลย
คนเป็นล้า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 นคน
ใช่ เดี๋ยวจะให้ดู
ดูสิอันนี้คือที่ประกอบ
คนมนุษย์อันนี้คือขาออกแล้วนะ
ใช่
คนเยอะมากเลยค่ะ
คือแม่ก็จะไปซื้อกันไกลด้วย
อันนี้คือขากลับแล้วนะ เมื่อกี้อยู่ในงานคือถ่ายไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าคน
คนเยอะจะมาเบียด
คน คนเยอะมาก
คนจะชนให้กล้องร่วงไปอ่ะ
ใช่ครับ วันเด็กปีนี้ สรุปแล้วได้ของอะไรครับ
ของฟรี
ของฟรีที่ไหนครับ อันนี้ของซื้อครับคุณ
ของซื้อซื้อแล้วก็ซื้อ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 นี่ก็ซื้อซื้อไฟ
เครื่องบินนี่ก็ซื้อนะคะ
ซื้อ ซื้อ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 
ที่ฟรีก็คือจะเป็นลูกบอลนะ King Power มาแจกลูกบอลนะคะ
แล้วก็
หนึ่งคนต่อหนึ่งลูก แต่ว่าเขามีจำกัดเนาะ ซึ่งก็หมดไปแล้ว
รอเป็นล้านปีอ่ะ
<laughs> โน่นเลยมนุษย์ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อ
ไม่รู้แต่ว่าของดี พอดีกับโรงเรียนแต่ว่าเนี่ย
อ่ะฮะ เดี๋ยวคอยดูกันต่อนะ
แจกทุกคนเลย
วันนี้จะไปให้ทั่วเลย
โอ้ของมาเยอะมากเลย
ไม่เป็นไรค่ะ หนูถ่ายวิดีโอ ได้เลยค่ะ
นั่งแล้วลำเนี้ย
คิด มามา
สูง
ได้ยัง
เราจะลงไป
มา มาเดี๋ยวให้คนอื่นขึ้นมั่งลูกมา
ดี
ค่อยๆลง
ป้าไม่จับเลย
จับครับ จับ จับ
หล่น
แถวคนสุดท้ายค่ะคนสุดท้ายค่ะ อ่า เสื้อสีน้ำเงินต่อจากเสื้อสีน้ำเงินใครคะสีขาวสีฟ้าสีต่อไหมคะขาวขาวโอเค อ่า ต่อตรงนั้นนั่นเลยถูกต้องค่ะ
ลูกชาย
คิวคิวคนสุดท้ายค่ะสุดท้ายยกมือค่ะคนสุดท้ายยกมือ
เรากำลังจะขึ้นเครื่องบิน
พี่คนสวยด้านนี้เลยค่ะ พี่คนสวยด้านนี้ต่อได้เลยค่ะ
โอ้ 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 น้องสาว หนูไปเข้าร่มก่อน เข้าร่มก่อนไป เดี๋ยวแม่ยืนรอให้ไป เออ เข้าร่มก่อนนะ มันร้อนนะ โอเค ไปกันเยอะ อ๋อ โซนหน้าห้ามถ่ายค่ะ อ๋อค่ะ ได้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  อ๋อ ได้ค่ะ ได้ จ้ะ โอเค อ๋อ หนูเดินเข้าไปเลยค่ะจนหน้าห้ามถ่าย ได้ข้างหลังไปหนูเดินไปข้างหลังหนูนั่งได้
ไปไปเดินลูก
หนูทดลองนั่งได้นะ
ให้นั่งได้นะ
พี่เขาห้ามถ่ายรูป นะ ทดลองนั่งได้ไหมคะ ได้ น้องเกลทดลองนั่งได้ นั่งสิ
เราไปนั่งหลังเลยก็ได้ปะ
เออด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังดีกว่าด้านหลังดีกว่ากำลังขึ้น
เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นพระที่นั่งของรองเก้า
อ๋อค่ะค่ะใช่ใช่ต้อง ค่ะ
ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
กล้องไปนะเพราะว่ามันเป็นพระที่นั่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อันนี้คือห้องนู้นคือห้ามถ่าย ดูได้ อันนี้ของในหลวงรัชกาลที่เก้า โอ้พ่อออืม นี่จะเป็นโซนโดยสารนะครับ พี่กิตกับน้องเกียวเดินเข้ามานี่ก่อนอะ เดี๋ยวเรานั่งแป๊บนึง โอ้โห
นั่งสักหน่อยไหนๆก็มาแล้วนั่งสักหน่อยค่ะ นั่งให้เป็นบุญหน่อย
นั่งเป็นบุญหน่อยเนาะ
นั่งให้เป็นบุญหน่อยนะ
เฮ้ยแม่
ไปไหนไหมล่ะ ครับเครื่องบินแล้วเราอยู่บนเครื่องบินนี่เราอยู่บนเครื่องบินนี่
อยู่บนเครื่องบินนะ
อยู่บนเครื่องบินไปดูไปดู
หามุมนั่งได้เลย
เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน
เกล
อืมไปดูนะนี่ดูไปอยู่บนเครื่องบินนี่
สั่นๆเพราะแอร์มันทำงานเห็นไหมหนูนั่งกับพ่อได้เลยค่ะ
ไปนั่งอะไรจ้ะ เออเห็นข้างนอกด้วย
ใช่ ไงไม่อยากลงเลย
ผู้โดยสาร
ไม่อยากลงเลยเพราะว่าเย็นมากนี่คือเครื่องบินจริงเลยนะพี่กิต เนี่ยถ้าหนูขึ้นเครื่องบินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะพี่กิตนะ ใช่
ครับ เอาไปแกะบนรถครับเดี๋ยวตรงนี้หายครับก็ปิดได้ด้วย เออเราปิดได้ด้วยนะนี่
มันก็จะมีแบบบังหน้าต่างบ่ใช่
นายหลวงเหรอ
ใช่ค่ะนั่นแหละเวลาที่แดดส่องก็ปิดหน้าต่าง
อันนี้ของนายหลวงเหรอ
นู่นห้องนู้นเมื่อกี้ไม่ใช่ห้องนี้นะ เดินไปดูได้นะลูกโอ้น้องเบลก็ปิดได้ครับ
เบลอย่าปิดลึกสิ
เดี๋ยวนะ
เปิดได้ค่ะเออ
โอเค ไปทีนี้ไป
ไปต่อครับไปต่อครับผม เรียกพี่กิตมา
ไปคิดมา
อืม
พี่ถ่ายคนเดียวไหมลูกพี่ตั้ง ถ่ายคนเดียวไหมไปเดินเดินเดินถ่ายคนเดียวอะไรเสียมองหน้ามา
ไปกัน
ไป
ตั้ง
เดี๋ยวขึ้นตัวแน่ แม่เซแม่เซ
แม่ลำไหนลำเนี้ยสวย วี ไอ พี
ใช่ อันนี้เป็นเครื่องบินของในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งตอนนี้ปลดประจำการไปแล้ว เพราะว่าใช้มาหลายปีแล้วนะคะ ก็จอดอยู่กับที่แล้วนะ ไม่ได้ขึ้นบินแล้ว เนาะ
ขอลูกบอลได้ไหมอยากเล่นลูกบอลอ่ะ
ไป เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วพี่กิตบ่ายสองโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านแล้วเนาะ
ขอลูกบอลหน่อย
อ่ะ เดี๋ยวไปเล่นลูกบอลต่อที่บ้าน น้องแก้วเดี๋ยวกลับแล้วค่ะ
โอเคไปทางนี้ ไปทางนี้เลย
อ่ะไปแถวนะพี่กิต
เบเบไม่ไหวเบเบเดินไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะ
ไปลูกไปเร็ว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 
ไปเลยจะถึงแล้วอีกนิดเดียว โอ้โหทำไมจะไม่ไหว
หิว
อ๋อที่ไม่ไหวคือหิว
เขาไปกินข้างในลูก
แต่ไปกินข้างในโหดูคนก่อน โอ้ยาวถึงนู่นเลยอ่ะ โอ้โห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 เป็นไงสัมภาษณ์หน่อยตอนนี้
หนูกำลังจะตาย
กำลังจะตาย ทำไมตายเร็วจังอะ แล้วเราก็ต้องต่อแถวนะ ลูกชายเดินข้างล่างก็ได้นะ ไปเลยค่ะ เดินเลยค่ะ